ตัวแบรนด์โทระฉะนะคะสโลแกนคืออยากให้คนไทยได้เข้าถึงเครื่องดื่มแบรนด์พรีเมียมในราคาที่เข้าถึงทุกวันค่ะ จริงๆเป็นคนชอบเครื่องดื่มชาอยู่แล้วค่ะก็คือเราเริ่มจากการดื่มชาแล้วก็ซื้อแบรนด์เครื่องดื่มอันนึงมาเป็นแฟรนไชส์ของตัวเองค่ะแล้วก็เปิดถึง8สาขาแล้วเราก็แบบเอ๊ะทำยังไงให้แบบแบรนด์คนไทยได้แบบพรีเมียมไปกว่านี้ภาพลักษณ์ดีกว่านี้คุณภาพดีกว่านี้เราจึงมาทำเป็นแบรนด์ของตัวเราเองและด้วยอีกอันนึงคือโชคร้ายเป็นมะเร็งดังนั้นนะคนที่เป็นมะเร็งอ่ะก็ต้องดื่มเครื่องดื่มที่มีคุณภาพและสดใหม่ดังนั้นตัวนี้คือตอบโจทย์และแบรนด์โทระฉะคือมาครบ ครบทั้งชากาแฟสดแล้วก็สมูทตี้และได้สุขภาพด้วยค่ะ ความวาไรตี้ค่ะในจุดนี้ต้องบอกว่าตัวของ Delivery มีผลมากแล้วก็เวลาเราสั่ง Delivery ใช่ไหมคะเราสั่งได้แค่ร้านเดียวจริงๆแต่ถ้าเราสั่งที่ร้านเราชานมก็ได้กาแฟสดก็ได้สมูทตี้ก็ดีมาครบจริงๆค่ะเพิ่มยอดขายได้มากจริงๆต่อ1บิล และเวลาลูกค้ามา1คนใช่ไหมคะเขามาแค่คนเดียวเขาก็สั่งน้ำแค่แก้วเดียวปัจจุบันเรามีโทราวอฟเฟิลด้วยค่ะสามารถสั่งน้ำคู่กับวอฟเฟิลได้ทำให้มูลค่าต่อยอดบิลเราสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เริ่มต้นก็คือมาติดต่อบีเนี่ยแหละค่ะและบีจะบอกให้คือเรามีรูปแบบหลายๆ type เริ่มต้นแฟรนไชส์คือ 195,000 บาทสำหรับแฟรนไชส์ฟรีไม่มีเก็บค่าตัวของเปอร์เซ็นต์ของยอดขายก็คือไม่มี GP นะคะ แต่ว่างบลงทุนทั้งหมดในการทำร้านนะคะอยู่ประมาณ 600,000 ถึง 800,000 ค่อนข้างสูงค่ะเพราะว่าเรามีเครื่องชงกาแฟสดด้วยแล้วก็ร้านเราตกแต่งแบบพรีเมียมจริงๆและดูดีมากจริงๆต้องบอกว่าครบวงจรค่ะตั้งแต่ตัวระบบการทำร้านออกแบบตกแต่งด้านการตลาดอันนี้คือบีถนัดมาก การทำธุรกิจแฟรนไชส์คือต้องศึกษาก่อนว่าตัวเองอ่ะชอบธุรกิจแบบที่เราทำอยู่หรือเปล่าของเราคือธุรกิจบริการถ้าคุณชอบบริการชอบเครื่องดื่มชากาแฟถึงจะมาได้ถัดไปก็คือเรื่องของสถานที่พิกัดทำเลศักยภาพต้องมาถ้าทำเลไม่ดีขายไม่ได้แต่สมัยนี้นะคะไม่ใช่แค่ทำเลต้องมี timing ที่ดีด้วยค่ะไม่ใช่ว่าอยากจะเปิด timing ที่แบบเศรษฐกิจย่ำแย่ ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจย่ำแย่เรามักจะเห็นแสงสว่างอยู่เสมอค่ะ